ก็ ต่อไปนะคะ จะเป็น โรเซ่นั่นเอง โรเซ่พัชยอง นั่นแหละ ก็เป็นวงแบ็คพิงนะคะเช่นเดียวกัน ลิซ่าเราทำผิดอะค่ะ เราเผลอไปกดลบนะไม่เป็นไรหรอกนะ ค่อยแก้ใหม่นะ เราก็จะทำสามทีเลย แล้วก็กดเข้าไปเหมือนเดิมไม่ต้องสอนแล้วเนาะ เอาจะเอา โรเซ่พัชยอง ใครเป็นแฟนคลับโรเซ่บ้างคะ ก็ชอบโรเซ่อยู่นะแต่ว่าไม่ค่อยชอบอะไรชอบพี่จีซูมากกว่า โอเค แล้วก็เอาอันนี้ไปเลย อ่ะทำไมมันเลื่อนไม่ได้ โอเคเลื่อนได้แล้วกดที่สอง ระบายสีดีกว่า วันนี้โรเซ่เราจะเป็นสีม่วง สีม่วง ตอนนี้กำลัง ฮิต สีฟ้าสีชมพูกันอยู่นะคะก็ตอนนี้ก็เริ่มไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่ละจะเอาสีม่วงผสม กับสีอะไรดี เป็น เอาเป็นสีอะไรดีสีแดงแล้วกันนะ สีแดง เอาไปเถอะนะสีอะไรก็เอาไปเถอะ เอาไปเราจะทำ แค่เจนนี่นะคะเราก็จะทำเจนนี่พอต่อไปเราก็จะทำรวมวงเลยนะ นี่เรียบร้อยแล้ว กดตรงนี้ฟิลเตอร์ อย่าลืมปัดรัศมีด้วยนะคะเตือนแล้วนะ ใส่ลง เรียบร้อย นี่สวยมากทุกคน เลิศมากแม่ ก็จบกับปันไปเรียนนะคะทุกคน โอเคค่ะไปเจนนี่กันเลย